ດຽວຊິພາໄປຕັກໃບໝອກໃບໄມ້ອີ່ຫຍັງຂຶ້ນຈາກໜອງ. ມັນຈະມີໜອງນ້ອຍຢູ່ຂ້າງເຮືອນ. ຍ່າງໄປເອົາກະຕ່ອງ. ຟ້າມືດມາພຸ້ນນະ ຄືຝົນຊິຕົກນີ້ແຫຼະ. ສະບາຍດີເດີທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ໂບອິ້ງກຳລັງຊິຍ່າງມານະ ເອົາກະຕ່ອງມາຕັກເສດໃບໝອກໃບໄມ້. ອາລິງກຳລັງຈູດ ຈັກໜ້ອຍຝົນກໍລົງ. ມັນມີໜອງນ້ອຍໜອງໜຶ່ງຢູ່ນີ້. ຝົນຊິຕົກ ເຖິງບໍ່? ຕັດອອກນີ້ດູ ກິ່ງອັນນີ້ນະ ໄອ້ລິງ ກິ່ງນີ້ນະ. ມັນມີໜອງຢູ່ນີ້ ນີ້ ໜອງນ້ອຍ. ໂອ້ຍ ເອົາ ຮ້ອນ ແຕ່ວ່າຝົນກຳລັງຊິຕົກ. ຄັນເອົາລະແດດນັ້ນ ເປັນຫຍັງວ່າໄຄ. ມັນກໍບໍ່ເຂົ້າ. ມາພີ້ ມາພີ້ ຕັກໝາກພ້າວຂຶ້ນ. ບໍ່ເຫັນ.
ໂອ້ຍ โอ้ย โอ้ย
จักเอาอย่างน้อย
ออก เจ้าสิเอามันไว้หยังซะ
ໂຕອີຫຍັງຈະວ່າ
ฮะ
พวกอีหยัง
อะไร เจ้าบอกห้าออกเอาปลามันออก
โอ้
เอา เฮายังบ่ทันได้เฮ็ดหยัง ก็ปลูกต้นดอกดาวเรืองใส่เจอคานี้เด้ ได้นั่งกินกาแฟ นี่ เอาปลามันลงถิ่ม นอนน้ำกินนี่ ลม มีลมอยู่นะ ດຽວຊິພາໄປເບິ່ງນາ. ນາເຂົາເຈົ້າ ບໍ່ແມ່ນນາເຮົາ ເຂົາເຈົ້າເຮັດນາ ຂຽວຈົນພູນ.
ยุงใหญ่ ฮอยคนย่างเลยนะ เป็นทุ่งนาไปเลย แล้วต้นหญ้าคาหั่นนะมันนั่น ตีนรถเราหั่นนะ หมุนกลับหลังอยู่ <laughs> ข้อยว่าโอ้ย
รถน้อยติเบิ่งนี่
คิดในใจ มันสิไถได้บ่ ตูดหญ้าคาตีนรถ หมุนอยู่ขี้ตมเด้ ลมกับไอ้ลิง ขี้ตม มันฝนตก ดินมันซุ่มเด้นะมื้อนั้นน่ะมื้อวาน
ทางอ้อเดี๋ยวนี้แห้งแล้ว ไฟจูดสิมันแดดซะหน่อยนึงก็แห้ง
เออแห้งอยู่คันนั้น คันมื้อนี้แดดเนาะฝนบ่ลง
แถวนั้นมันบวมนะ
มื้ออื่นแดด
แถวบอน
บ่ได้ดอกข้อยว่า ต้องได้ให้รถจกมันจกก่อน สิท่าให้รถไถมาปรับนี่บ่ได้ คันบ่เอารถจกหั้นปรับเลย พู้นแหละแลงพู้นแหละ ได้เฮ็ดเฮามีได้เฮ็ดโซนนี้นี่ก่อน ให้มันปลูกดอกดาวเรืองได้ ค่อยสั่งผ้าสั่งอันนั้นมา ผ้ายาง เครื่องเกษตร จกหนองก่อนทำอิฐนะ รถจกมันจะเป็นตีนอันนั้นเด้ ตีนขี้เข็บหั้นนะ มันไปได้เบิด ทางเป็นแนวใดมันไปได้เบิด ทุกบ่อน วันนี้รถไถมาแล้วเป็นรถเป็นตีนอัน ดุ่มใหญ่ๆหั่น มันไปเจอตมมันก็หมุนโลดแหละ มีแต่แปลงโซนนี้ออก ให้มันแปลน ไอ้ลิงล้อนั่นตัดแล้วเราเอาไปหั่นแล้วกันเผาแหละ ให้มันแห้งจักหน่อยแล้วก็เผา ໃຫ້ລິງຕັດຕົ້ນກ້ວຍອອກ ໃຫ້ມັນແນມເຫັນທົ່ງນາ ເຫັນຕາເວັນຕົກດິນ. ຢູ່ລຸ່ມນີ້ກໍຈະເປັນໜອງນ້ອຍ. ຊິເກັບເສດຂີ້ເຫຍື້ອອອກແລ້ວຊິເອົາປາມາລົງ. ປີໜ້າກໍຖົມ ຄັນມີໂຄງການເຮັດອັນອື່ນກໍຖົມ. ຮຽບຮ້ອຍ.
ฮ้อนเลย เบิ่งเหือ เบิ่งเหือ มืดเนาะ มื้ออื่นเขาเจ้าสิมาจกหนองให้ ไอ้ลิงหากันนั่น ตัดต้นกล้วยออกให้มันเห็นนั่น ทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ย เอาเนาะ จักจั่นอีกแล้ว เสียงจักจั่น ฮ้อน
ตกปลา
ตกปลาจั่งใดเจ้าขนาดสิตกนะ ไอ้บิว ไอ้บิว มันบ่ถึง มันมีตัวนั้น อยู่นี่ ตัวนั้น ออกมา ไป ไป แหน่ แหน่ เห็นบ่ เห็นบ่ ไป ไป เอาไปส่งไปตู้ เดี๋ยวแม่เฮ็ดให้สั่นลง จับ จับมือ เอา ยังอีกอยู่ ไป
ยัง ยัง
เมือ
ฮะ
เมือเลย มื้ออื่นเขาเจ้าสิมาจกหนอง รถแมคโครได้บิว มื้ออื่นรถแมคโครมาได้
มาตรงนี้อ่ะแม่
แม่นแม่น ถ่ายแด้ถ่ายแด้
มานี่ มานี่
แล่นไปละ ไปสิพาไปพุ่น
ในโทรศัพท์
โทรศัพท์อยู่นี่แหละ
อยู่ในกระเป๋า
อยู่ในห้องส่ง มื้ออื่นเขาเจ้าสิมาจกหนองได้บิวจกหนองป่าได้ จกหนองป่าใหญ่ได้ เดี๋ยวสิไป เฮ็ดความกินก่อน เฮ็ดความกินก่อนเด้อ